คราวนี้เรามาดูนะ ครูเล็กจะสอนโปรแกรมเอ่อ ChatGPT หรือเรียกว่า OpenAI นะคะ เป็นเป็นเรื่องที่สนุกฮะครูเล็กถ้านักศึกษาไม่ไม่เล่นแล้วนะณณเวลานี้นะ เราจะตามไม่ทันละนะคะ เพราะอืมพี่วุ้นได้พี่วุ้นได้แบตเต็มเลย โอเคค่ะนะคะ พี่ไก่ด้วย โอเคค่ะเนาะนี่ครูเล็กครูเล็กก็โพสต์ไปแล้วนะฮะ ชื่อว่า Chat ทุกคนก็จะได้คุยกับคนอื่นรู้เรื่อง ChatGPT นะคะ คืออะไรคือ เอ ไอ นะคะ เป็นปัญญาประดิษฐ์ด้านแชทบอทแชทบอทคืออะไรก็คือ เดี๋ยวเราสามารถถามเขานะ ถามเขาได้ทุกเรื่องเลยอ่ะเนี่ยเหมาะมากเลยอ่ะ ปองพลอ่ะ ถามการบ้านได้เลย แต่บางครั้งเราต้องพิจารณา เอ ไอ ก็อาจจะตอบเราจริงบ้างไม่จริงบ้างนะฮะ แต่ดีมากนักศึกษาจะเล่นตัวนี้ได้ เดี๋ยวครูเล็กจะแนะนำให้ เขาเรียกมันว่า Open เอ ไอ นะฮะครูเล็กไปเล่นมาละ เมื่อกี้นี้ครูเล็กก็ไปถามด้วยนะว่า ถ้าจะเล่น TikTok ต้องทำยังไง ถ้าจะไปเชียงใหม่ต้องนั่งรถอะไร เขาจะตอบเราได้หมดเลยอะนะคะ ทุกคนบอกว่าอ้าวแล้ว Google น่ะ Google เขาก็เป็นระดับหนึ่งนะฮะ แต่ ChatGPT เนี่ยโอ้โหสุดยอดนะคะ เหมาะสำหรับการค้นคว้านะคะ การช่วยเหลือเราอ่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะนักศึกษาได้แล้วนักศึกษาจะสนุกมากเลย คิดอะไรไม่ออกมาถาม ChatGPT เขาเพิ่งเปิดตัวนะ เปิดตัวให้เราใช้ฟรีด้วย อันดับแรกนักศึกษาไปที่ลิงก์ที่ครูเล็กให้นะฮะเขาเรียกว่า Open เอ ไอ เนี่ยนะคะเห็นไหมคะ แล้วที่สำคัญนะ ตอนแรกครูเล็กคิดว่าโปรแกรมนี้ไม่มีไม่มีเอ่อไม่มีภาษาไทยในได้ภาษาไทยมีด้วย เนี่ยเขามีทุกเรื่องเลยค่ะนะคะนักศึกษาเข้ามาที่รายการนี้นะฮะถ้านักศึกษาอยากดูวิดีโอนักศึกษาดูวิดีโอได้นะคะ ทีนี้เราอันดับแรก เราจะต้องทำอะไร เราจะต้องลงทะเบียนก่อนนะคะนักศึกษาเข้ามาที่เอ่อ Open เอ ไอ หรือ ChatGPT เนี่ยนักศึกษากดไปที่กดไปที่ตรงนี้ฮะ Learn more นี่นะคะนักศึกษากดไปที่ Learn more นะฮะให้ทุกคนสมัครนะคะนี่เขาจะเข้ามาแล้วเห็นไหมฮะเขาจะมาให้นักศึกษาสมัครนะคะ ให้นักศึกษาเลือกคำว่า Try ChatGPT ตรงนี้นะคะนะคะ แล้วให้นักศึกษา sign up เลยฮะ sign up นะ สมัครเลย sign up นะคะ กดไปที่คำว่า sign up นะคะ แต่ถ้าเกิดใครสมัครแล้วอย่างคุณเล็กสมัครไว้แล้ว ล็อกอินได้เลยอ่ะเดี๋ยวคุณเล็ก sign up ให้ดูก่อน พอนักศึกษา sign up ใช่ไหมคุณเล็กแนะนำนะ นักศึกษาสามารถสมัครด้วย Microsoft หรือ Google Continue with Google ก็ได้ใช้เมล Google ปองพลว่าไง
กดตรงไหนนะครับ ถ้าจะ sign in
ก็กด sign in ไง
อ้าวมันไม่
อ้าวกด sign in หรือยัง
เออ
ผมเห็น sign in ไหมกดตรง try ChatGPT ก่อน
อ๋อกดแล้วครับ
กดแล้วยัง
กดแล้วครับ
อ่าแล้วมีคำว่า sign up ไหม เนี่ยขึ้นไหม
ไม่ครับ
อ๋อไม่ขึ้นแล้วขึ้นอะไรอ่ะขึ้นหน้าอะไร
มันขึ้นหน้าหน้าของแชทเนี่ยครับ
ขึ้นหน้าแชทยังไงอ่ะ
เขียนว่า Open เอ ไอ
Open เอ ไอ หน้าตายังไงอ่ะ
อ๋อ
ไหนไหน capture ไหมครูดูหน่อยดิ คนอื่นขึ้นแล้ว sign up เลยนะฮะนักศึกษาก็เลือกเลยปองพลดูนี่ คือปองพลไม่เหมือนคนอื่นเพราะอะไรนะปองพลเครื่องปองพลไม่อัปเดตอ่ะ ไม่มี Google Chrome อ่ะเนี่ย ทุกคนเลือกเมลของตัวเองได้เลยนะคะสมาชิกคนไหนสมัครได้แล้ว เลือกสมัครได้แล้วเลือกไปที่เมลแล้ว ผ่านให้กดเลขหนึ่งมาหาครูหน่อย แล้วเดี๋ยวครูจะแนะนำให้ถ้าเป็นอย่างนี้ นะคะเห็นไหมเขาจะมีชื่อเรา เราก็ใส่ชื่อใส่เบอร์โทรศัพท์ อะไรเงี้ยค่ะใส่เบอร์โทรศัพท์ได้ด้วยนะเขาจะมีการถาม นะคะ เพราะเราจะเอาเขาไปใช้อะค่ะใช่อย่างคุณเล็กอะคุณเล็กจะ send code เพราะคุณเล็กสมัครไปแล้วลืม ถ้ามีคำถามนะฮะนักศึกษาก็ใส่โค้ด ถ้าของนักศึกษามีนะแต่ถ้าไม่มีก็ผ่านไปเลยนะฮะผ่านแล้วจะต้องอยู่หน้าตานี้ อ่าเป็นหน้าตานี้ฮะแล้วรอหน้าตานี้ มันขึ้นหน้าตานี้ไหมล่ะปองพล
ไม่ครับ เข้ามาปุ๊บมันก็ขึ้นหน้าแบบผมผมเลย
อ๋อถ้ามันผ่านเลยก็คือแสดงว่าผมผ่านเลยดิ ถ้าไม่มี
เดี๋ยวส่งให้ใน stream นะครับ
อ่าอ่าส่งดูดูดิส่งมาดูดิ โอ้ของพี่ที่รักน่าทานมากเลย ถ้ามันผ่านเลยก็ไม่เป็นไรไงแสดงว่าเราเราผ่านแล้วนะ อืม
อืม
อ่ะมันขึ้นยังไงอ่ะครูไม่รู้
แป๊บนึงนะครับ
ครับ
เออ เนี่ยครับ ขึ้นแบบเนี้ย
มายัง เดี๋ยวครูเรียกดูดิ ไหน เขาส่งมาส่งมาตรงไหนอะ
ใน Steam ครับ
ฮะ
ใน Steam
ใน Steam อ๋อ Google Classroom ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เห็นเดี๋ยวนะ ก็ก็ถูกไงนี่ไงก็ผมก็กดไปที่นี่ไงก็ครูเมื่อกี้นี่ไง Learn more ข้างบนน่ะ ไม่กด Learn more ล่ะ ปองพลกด Learn more
อ๋อ
อ่ะลองกด
อ๋อแล้วมันก็เข้ามาอีกหน้าหนึ่ง
อ่ะกด Learn more เสร็จ เห็นคำว่าไทย ChatGPT ไหม
อ่าครับ
กดหรือยัง
กดแล้ว
อ่ะกดลงไปกดลงไปแล้วทำไงต่อ sign up โอเคไหม
อ๋อนี่
ท่านอื่นล่ะคะท่านอื่นผ่านไหมฮะ
คือ ได้แล้วครับขอบคุณครับ
เชิญครับเนี่ย นี่ขนาดไม่ใช่สวนะเด็กๆนะ อ่านหรือยัง โอเคท่านอื่นล่ะคะท่านอื่นล่ะ อ่าพี่มุ้ยหนึ่งใครหนึ่งกดหนึ่ง นะคะขอ ใครไม่ผ่านรีบถามเหมือนเหมือนปองพลเลยฮะ ใครไม่ผ่านรีบแล้วเดี๋ยวคุณเล็กจะแนะนำถ้าผ่านแล้วโอเคพี่มุ้ยเราก็ตอบ next อย่างเดียวเลย เนี่ยเป็นฟรีนะเป็นฟรีนะปองพลตอบ next ไปเรื่อยๆ next ไปเรื่อยๆจบแล้วเนี่ยเราผ่านแล้วเนี่ยเขาเขาเป็นการเตือนว่าเอ่อเอ่อ ChatGPT เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะทำอะไรได้บ้างแล้วก็ตอบดันเรียบร้อยจากนั้นเขาก็จะมีเอ่อมีคำถามให้เรานะคะว่าเอาไปทำอะไรนะคะมีเซิร์ฟเวอร์มี example ยังไงนะครับเนี่ยเวลาเราจะใช้งานนะไม่มีอะไรเลยวันนี้เรื่องง่ายมากเลยเราสามารถเขียนเนี่ยเห็นตรงนี้ไหมเห็นช่องตรงนี้ไหมคะเราสามารถพิมพ์ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เห็นไหมคะเขาสามารถให้เราใช้ free research สมมุติยกตัวอย่างคุณเล็กจะพิมพ์คำว่า ภาษาไทยเนาะ ขอ ทราบ วิธีการ ทำข้าวผัดดูนะ เห็นนะนักศึกษาดูนะ อ๋อพี่ไก่โอเคค่ะ ผ่านให้ได้นะนักศึกษาจะมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ อ่าจากนั้นนักศึกษาดูดิขึ้นมาละ เห็นไหมคะขอทราบวิธีการทำข้าวผัดนักศึกษาดู นี่เขาตอบให้นักศึกษาละ ข้าวผัดข้าวผัดไทยคืออาหารที่มักจะนำข้าวหอมมะลิหรือข้าวสำเร็จ นี่เห็นไหมคะประโยชน์ของเขาดีมากๆมาผัดกับพริกแห้งหอมและผัก นี่เห็นไหมคะยิ่งกว่ายิ่งกว่าอะไรเลยอ่ะคือแบบว่าเขาสามารถ อันนี้อันนั้นจะเชื่อก็ไม่ได้นะใส่ปลาร้านี่ไม่น่าเชื่อนะจะมีปลาร้า โอเคทุกคนสามารถพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดเลยนะคะ อ่าเห็นไหมคะวิธีทำข้าวผัดคือเตรียมวัตถุดิบนักศึกษาลองป้อนดูค่ะใครทำสำเร็จแล้วนะคะอันนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่า Chat GPT เขาบอกว่าตัวนี้จะทำให้คนตกงานเพราะมันจะมาช่วย มันจะมาช่วยทุกอย่างเลยค่ะ รีเสิร์ชต่างๆถามงานถามอะไรได้หมดนะคะ นักศึกษาดูตัวอย่าง ที่เขาตอบนะ เนี่ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวถ้าเป็นภาษาอังกฤษล่ะ นะคะเขาเขาได้หมดเลยครูเล็กก็ครูเล็กก็ไปเรียนรู้มาโอ้โหน่าสนใจเนาะน่านำมาใช้ นะคะนำมานำมาแนะนำนักศึกษาค่ะ ถ้าเราอยาก capture ไปให้ใครเราก็ capture ไปส่งให้ใครดูได้เลยนะฮะ ก็อาจจะเป็นเรื่องสำหรับที่คนคนที่เขาค้นคว้าหรือเอ่อทุกคนถามว่าแล้วถ้าเกิดเป็น Google ล่ะ Google Google เขาก็จะอีกแบบอีกแนวนึงอะค่ะแต่ถ้าเป็นเอ่อ Chat เอ่อ จี พี ที เนี่ยเขาก็จะเห็นไหมคะเขาจะขึ้นหัวข้อมาให้เราว่าเนี่ยกำลังหัวข้อหาหัวข้อชื่อว่าการทำข้าวผัด เกิดนักศึกษาอยากเอาหัวข้อใหม่และสำคัญนะที่สำคัญนะเขาต่อยอดถามต่อได้เลยนะเขาเป็นเขาเป็น เอ ไอ ที่ปัญญาประดิษฐ์ที่ให้นักศึกษาสามารถต่อเหมือนเหมือนปองพลลองถามสูตรคำนวณนะเขาเขาตอบสูตรคำนวณให้ปองพลได้เลย นะคะ ไป search แล้วก็ไม่รู้คำตอบอะและสำคัญนะใครเขียนโปรแกรมอะไรเนี่ยเอ่อ เอ่อ ChatGPT เขาสามารถค้นหา เอ่อการการอะไรต่างๆได้ทุกคนลองเล่นดูก่อนอ่ะคุณอย่าไปเชื่อคุณเล็กว่าคุณเล็กบอกนั้นจริงไหมแต่สิ่งที่สำคัญเขาสามารถให้เราทำอะไรได้มากมายเลยอ่ะทีนี้คุณเล็กลองตอนนี้การทำข้าวผัดใช่ไหม มันก็อยู่หัวข้อนี้ใช่ไหมคุณเล็กจะพิมพ์ต่อว่า เอ่อขอเป็นข้าวผัดกะเพรา ข้าวผัดกะเพรา ขอเป็นข้าวผัดกะเพราเมื่อกี้ขอทำข้าวผัดแล้วนะนี่เขาก็จะเขียนต่อ นี่กะเพราคือผักชนิดหนึ่งซึ่งใช้ทำอาหารข้าวผัดกะเพราหรืออาหารต่างๆเห็นไหมคะนักศึกษาดูดิเขาสามารถถาม ดีมากเลยอ่ะ หรือพี่ไก่อยากจะถามเกี่ยวกับเกษตรอะไรนะฮะพี่ไก่สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ เตรียมวัตถุดิบ แต่บางเรื่องก็อย่าไปเชื่อเขาหมดนะฮะนะคะ จบละโอเค ก็จบเรื่องของการใช้ ถ้านักศึกษาบอกว่านี่ไงมีคำถามเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีอยู่ด้านข้างนะคะเดี๋ยวคุณเล็กให้ดูก่อน เมนูไม่มีอะไรมาก แต่ถ้าเกิดหัวข้อนี้การทำข้าวผัดใช่ไหมเกิดนักศึกษาจะเอาหัวข้อใหม่ new chat นักศึกษากดบวกกดบวก กดบวกใหม่นะ เช่นคุณเล็กจะค้นหาคำว่าคอมพิวเตอร์เบื้องต้น เอาภาษาอังกฤษบ้างอ่ะคุณเล็กลองพิมพ์คำว่า เอ ไอ แล้วกัน how นี่เนาะนักศึกษาลองค้นอะไรได้หมดเลยฮะอ่าเห็นไหมคะ เขาก็จะเกิดหัวข้อเอาใหม่ I'm sorry ไม่สามารถเห็นไหมคะ เขาก็สามารถที่จะพิมพ์ต่อไหมครับมันอยู่ที่บางทีนักศึกษานึกถึงการใช้มือถือ Siri คล้ายกันเลยฮะนะคะเขาก็สามารถให้เราไม่สามารถที่จะถ้าเป็นภาษาอังกฤษ เขาก็จะค้นมาให้เราได้ หรือคุณเล็กบอกว่าให้เขียนจดหมายอ่า write ภาษาอังกฤษเนาะ write พี่มุ้ยเอาไปใช้งานได้เลยค่ะ write email ให้เขียนมีอีเมลให้หน่อยนี่เป็นตอบว่าไงอ่าเห็นไหมคะเขาก็จะเขียนให้ เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะคำถามนักศึกษาพิมพ์ภาษาอังกฤษได้หมดเลยนะ จะให้เขาทำอะไรนี่เขาก็จะเขียนไปเห็นไหมคะเขาก็จะพี่ที่รักเอาไปใช้งานได้เลยนะฮะเนี่ยทุกอย่างเลยภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดเนี่ยนะเขาก็จะเขียนให้เรานะคะ ประมาณนี้เห็นไหมคะแต่ถ้าเกิดเราจะต่อยอดสมมติสมมติคุณจะเอาหัวข้อ new chat ใหม่คุณจะเอาหัวข้อเกี่ยวกับเอ่อเอ่อการภาษาไทยบ้างคราวนี้ การเรียนออนไลน์ลองดูดิเขาจะเขาจะ search ให้เรายังไงออนไลน์อ่าการเรียนออนไลน์เนี่ยเขาเหมือนกับว่าทำบทความทำเป็นเห็นไหมบอกด้วยนะว่า online learning เป็นการเรียนรู้ผ่านอินเทอร์เน็ตนี่ไงเห็นไหมคะคือตอนแรกครูเล็กก็จะจะไม่ไม่ได้เอามาสอนแต่ที่ครูเล็กไปเห็นแล้วมีประโยชน์มากเลยนักศึกษาจะได้เอาหัวข้อนี้ไปเรียนรู้อะค่ะแล้วเหมือนกับทำวิทยานิพนธ์ทำ paper ได้เลยอะนะคะในยุคนี้นะโอ้สุดยอดเห็นไหมฮะเราสามารถใช้เอ่อเขาเรียกมันว่า ChatGPT อ่านักศึกษาก็จะคุยกับคนอื่นรู้เรื่องนะฮะสบายเลยเราใช้ ChatGPT เอามาช่วยในการ ค้นคว้างานของเราทำให้งานของเราเนี่ยดูแล้วดีฮะน่าเชื่อถือเห็นไหมดูดิ เห็นไหมการเรียนออนไลน์เห็นไหมคะใครจะทำรายงานปองพลน่ะโดนการบ้านที่ปองพลจากคุณครูท่านอื่นให้มาปองพลก็สามารถมา search นี้ได้เห็นไหมเป็นการเรียนรู้ผ่านอินเทอร์เน็ตซึ่งมีหลากหลายรูปแบบเช่นการเรียนออนไลน์ผ่านวิดีโอผ่านแอปพลิเคชันผ่านเว็บไซต์หรือผ่านอีเมลการเรียนออนไลน์มีประโยชน์มากเช่นสามารถเรียนรู้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถเรียนรู้ได้จากทุกที่สามารถสามารถเลือกเรียนรู้เนื้อหาที่ต้องการได้ อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นไหมคะ ดีมากๆเลยเห็นไหมฮะเนี่ย สุดยอดเลยอ่ะครูเจอเจอโปรแกรมนี้นะครูเล็กไม่ต้องคิดมากละเดี๋ยวครูเล็กก็เอาไปเอาไปใช้เวลาเขียนทำโครงการทำรายงานนะคะแต่บางทีเขาอยู่ที่คำเนาะคำเขาอาจจะไม่ไม่ครบนะคะเนี่ยเขาก็จะขึ้นหัวข้อให้เราก็จะอยู่ในเมลเราเนาะ ส่วนคำว่าดูดูเมนูต่อนะคะตรงคำว่า new chat เนี่ยนักศึกษาจะสร้างกี่แชทก็ได้ ส่วนหัวข้อตรงนี้นะคะก็คือ clear conversation ก็คือถ้าเกิดนักศึกษากด clear เมื่อไหร่ ไอไอการสนทนาในนี้ก็จะหายไปส่วน dark dark mode dark mode ก็คือทำให้มันหน้าจอมืด เห็นไหมคะ dark mode ส่วน Open เอ ไอ Discord คุณเล็กเคยสอนตัวนี้เนาะก็ยังแนะนำว่าไม่ควรนักศึกษาอย่าเพิ่งไปเข้านะคะนอกนั้นก็เป็นแชทไงฮะเขาถือว่าเป็น ChatGPT Open เอ ไอ ส่วนไอ้ Discord ตัวเนี้ยคุณเล็กจำได้ คุณเล็กเคยสอน Mid Journal อ่ะให้ให้คอร์สที่แล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวคอร์สหน้าค่อยมารื้อฟื้นนะคะก็จบการใช้ หัวข้อวันนี้นะคะอยากค้นอะไรค้นได้หมดเลยการเรียนออนไลน์สมมุติคุณเล็กจะเปลี่ยนเป็นให้ลองค้นเรียนไลน์ด้วยออนไลน์ด้วย Google Meet สิ Google Meet เขาจะค้นให้เราไหม Google Meet เรียนอย่างไร เรียนอย่างไร อ่านี่นะ ต่อเนื่องจาก อ่า Google Meet เห็นไหมเป็นแอปพลิเคชันเนี่ยดูดิฮะ นักศึกษาดูนักศึกษาสามารถเอาเอาไปเล่น ได้นะคะ การเรียนออนไลน์เดี๋ยวครู capture ไปได้เลยนะเนี่ย save ไหม แบบสามารถสนทนาแบบสดหรือสนทนาแบบแบ่งกลุ่ม นะคะ ใครอยากทราบอะไรพิมพ์ลงไปนะคะเวลานักศึกษาจะเลือกใช้นักศึกษาก็ไปที่ลิงก์ ไปที่แชทนะคะ OpenAI หรือ ChatGPT นะคะที่ที่ทุกคนเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ นะคะ เห็นไหมเป็นการแชทอ่ะและ เอ ไอ ก็จะตอบมาให้เราเหมือนที่เขาทุกคนกลัวกันตอนนี้ว่า ตัวนี้เข้ามามีบทบาทเมื่อไหร่คนตกงานเลยเพราะไม่ต้องใช้อะไรละ เพราะตัวนี้ เอ ไอ ก็จะมาช่วยเราตอบตอบคำถามใช่ไหมฮะตอบคำถามแทนเลย สมมุติเหมือนครูเล็กเอาไปใส่ได้เลยเนี่ยเอาเอาลิงก์นี้ไปใส่อยู่ในในเว็บอะนะคะว่าเวลานักศึกษาสอบสอบถามมาแชทของ เอ ไอ ตัวนี้ก็จะตอบแทนตอบแทนคนอะนะคะ โอเคไหมคะนักศึกษาดูดิ สุดยอดเลยไหมฮะ มีคำถามไหมคะ จบแล้วฮะ จบหัวข้อวันนี้เลยนะคะ วันนี้ก็พาให้นักศึกษาได้เรียนรู้รู้จักนะคะ มีประโยชน์มากๆในการที่นักศึกษาบางทีนักศึกษาอยากสืบค้นอะไรไม่จำเป็นต้องไปค้น Google ละนะคะ Google ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราเอ่อ Google เขาก็จะมีอีกแนวนึงอะค่ะ แต่ Chat ChatGPT เนี่ยเขาก็จะใช้การการทำงานอีกแนวนึงนะคะ เป็น เอ ไอ ตอบให้เราอ่ะว่าไงคะพี่มุ้ย
เออคุณเล็กคะถ้าสมมติเราปิดไปแล้วเราเปิดมาหน้าจอมันจะขึ้นอันนี้ไหมคะหรือว่า
ไม่ขึ้นนะ เราก็ต้องเปิดงานเข้ามาสิคะ เปิดลิงก์เขาขึ้นมาสิคะ
เปิด เอ ไอ ตัวนี้แชท
ใช่ ต้องเปิด เปิดเว็บเขาขึ้นมา
อ่า
นะคะ ถ้าพี่ ถ้าพี่ปิดเขาไปอ่ะนะคะ ปิด ปิดงานไปเนี่ย
เราไม่ต้อง sign in ใหม่ใช่ไหม
ไม่ต้องแล้วนะคะ เรา login อย่างเดียว โอเคไหมฮะ พี่ พี่มุ้ย
ค่ะ
นะคะ ยังไงเราก็ต้อง เราไงเราก็ต้องเข้าผ่านอ่ะ สมมุติแล้วเดี๋ยวครูเล็กปิดให้ดูเนี่ยสมมุติครูเล็กปิด ครูเล็กปิดไป ปิดลิงก์นี้ไปใช่ไหมฮะ เนี่ย ปิดไปแล้ว พอครูจะเข้า ครูก็ต้องเข้าไปที่ เนี่ยฮะ ต้องเข้าไปที่ลิงก์ที่เป็นนี่ปองพลส่งมา เนี่ย ครูก็ต้องเข้าไปที่ ที่ลิงก์ของนะฮะ เว็บตัวนี้ฮะ พี่ ยังไงเราก็ต้องเข้าเว็บเนี้ยฮะ พี่ พี่มุ้ย
ค่ะ
อยู่ๆมันไม่ได้ มันไม่ได้ขึ้นมาให้เรา ให้เรา ให้เรายกเว้นเราทำก๊อปลิงก์นี้วางไว้ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก๊อปลิงก์นี้วางไว้เลย อย่างเงี้ย ตอนที่แชทอ่ะ แล้วเราก็กดไปที่นะคะ Learn more เนี่ย จากนั้นเราก็ทายแชทนะคะ แค่เนี้ย แล้วเราก็เห็นไหม ถ้าอย่างเงี้ยมันเข้าได้แล้วเห็นไหม มัน login ไว้แล้วฮะ พี่มุ้ย เห็นไหมคะ
อืม
เออ เห็นไหมคะ เนี่ยมันเข้ามาเมื่อกี้ที่ครูสอนการเรียนออนไลน์ใช่ไหม
อ๋อ
การ clarify ที่มันไม่รู้จักนะ I'm sorry เลย ไม่รู้จัก ถ้าตัวไหนหัวข้อไหนเราไม่เอาเราลบเลยนะ อันนี้ไม่รู้ เอ ไอ ตอบไม่ได้ ลบถังไป ลบถังไปเลยนะ เขาก็จะหายไปเห็นไหม แต่การทำข้าวผัดยังอยู่ เห็นไหมฮะ หรือจากหัวข้อใหม่ new chat แล้วก็ตอบเลยฮะ เช่น เอ่อ ลอง ลอง search คำว่า ครูเล็กจะใส่ว่า ห้องเรียนออนไลน์ครูเล็กดูมันตอบว่าไงนะ กวนๆนะ ห้องเรียนออนไลน์ครูเล็ก คือนะคะ แกล้งเขาโอ้ยสนุกฮะบางทีแกล้ง เอ ไอ อ่ะ อ่า ดูที่จะตอบว่าไง ห้องเรียนครูเล็ก ห้องเรียนออนไลน์ครูเล็กคือ ผมก็จะบอก มันก็จะ มันก็จะตอบแบบ เอ ไอ อ่ะนะคะ นี่ห้องเรียนที่ใช้งานได้ผ่านอินเทอร์เน็ต อ่าฮะ โดยใช้โปรแกรมนะฮะสำเร็จ อ่าสำหรับการเรียนออนไลน์ไหมคะ ดูดิฮะเขา <laughs> เราเราเล่นกับเขาอะฮะเขาก็จะตอบตามที่ตอนที่เราอืม นี่ดูดิเขาจะตอบว่าไงซึ่งจะมีครูเป็นผู้สอนให้ความรู้เห็นไหมสุดยอดเลยอ่ะ ในห้องเรียนแบบออนไลน์นี่โดยมี การใช้งาน โปรแกรมและ เอ ไอ เขาตอบไหมฮะแกรมสนทนาและ การแบ่ง กลุ่ม เรียน ในห้องเรียน ซึ่ง จะช่วย ให้ผู้เรียน สามารถเห็นไหมคะ อันนี้คือคืออันนี้นักศึกษามันเป็นหัวข้อของที่เรียกว่า ChatGPT นะคะเขาเพิ่งมาเปิดตัวนะนักศึกษาพอมาเปิดตัวเนี่ยคนเล่นเป็นล้านแล้ว นะคะ นะคะ เนี่ย ในสถานการณ์ปกติของการเรียนในห้องเรียนผ่านการสนทนากับครูและผู้เรียนอื่นๆ ในห้องเดียวกัน ซึ่งจะช่วยนะเขาแต่การพิมพ์ของเขานะฮะมันก็จะจำกัดด้วย ด้วยด้วยจำนวนคำนะคะด้วยจำนวนคำเห็นไหมเรียบร้อยเห็นไหมคะเป็นไงฮะ เจ๋งเลยเห็นไหมคะทุกคนก็ไปสร้างห้องแชทของตัวเองถามกับ robot ก็คือถามกับ เอ ไอ อ่ะ อ่ะสมมติคุณเล็กเขียนคำว่าโควิด เป็นไงบ้าง เนี่ย เราเราเล่นเล่นกับ เอ ไอ อะฮะโควิดเป็นไงบ้าง ดูดิ เอ ไอ จะตอบว่าไง โควิด สิบเก้า เห็นไหมพิมพ์ให้เต็มเลยเห็นไหมฮะ นี่น้องปุ้ยเอาไปใช้ได้เลยนะเราเป็นนักเขียนน่ะ เราก็จะได้ บางทีบางทีแต่เราก็อย่าเชื่อเขาหมดฮะเราก็ต้องต้องต้องดูดูความ ความถูกต้องนะฮะหลายๆอย่างความรู้อะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยเป็นไวรัสที่เกิดจากการติดเชื้อโควิดเห็นไหมคะเนี่ยคุณเล็กเดี๋ยวคุณเล็กเอาไปสอนนักเรียน เด็กพิเศษหรืออะไรเงี้ยเนาะเขาก็สามารถเอาไปช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ ตามหามานานแล้วเนี่ยอยากได้อย่างเงี้ยนะคะ โอเค ก็คือคือเป็นแชทอ่ะให้นึกถึงคำว่าแชทอ่ะเราแชทโต้ตอบกันอ่ะ นะคะ ChatGPT นะคะโดยเขาให้ เอ ไอ เป็นคนตอบนะฮะ Open เอ ไอ นะคะเริ่มต้นในจังหวัดเวียงจันทร์ในประเทศ ระบุเป็นโรคระบาด นะคะโอเคไหมฮะ มีอะไรป่ะ
เพราะว่าหนูหนูไม่
กวิระกวิระเข้ามา
จำว่าให้ไปแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณเอาที่ไหนให้
กวิระเข้ามาพอดี ไปเอาที่แผนกอาหาร
แสดงว่ามันก็จะเหลืออยู่แค่
หนูตัดไปเลย
แล้วก็ลองให้มันถามของหนังสือสามใบ
ยังเลยยังไม่ได้ไป
เดี๋ยวจะเอามาให้ไหมคะ
ได้ได้
กับอะไรนะสายฝนเนี่ยค่ะ
อยากฝนก็ยังไม่ได้ไป
โอเค ให้น้องเอามาให้เอาแล้วโศกจะไปไหน
ได้จ้ะ โสดก็ยังไม่ได้ไป
โอเคเนาะเดี๋ยวเอา
แกหนูไปเลยก็ได้หนูไปแทนก็ได้
หนูหนูไปหลายที่อยู่
เออหนูไปโสดก็ได้
แต่น้องบอกว่าให้มอบที่เป็นไอ้อย่างเงี้ยให้ดู
อืม แต่ติดเขาก็อยากมาพอดี ได้ได้อันนี้เนาะคุณเลยก็ไปเบิกมาจากแผนกอาหารนะคะ ไหนละเป็นไงออกไหมโอเคไหม เอ ไอ อ่านให้ไหม พอดีน้องก็มาติดต่องาน เห็นไหมคะ โอเคทุกคนก็สนุกเห็นไหมคะเราที่สำคัญนะคะที่พี่มุ้ยถามพอดีเลยมันก็จะเก็บอยู่ในห้องแชทของเราอะฮะ เนาะเราเราอยากจะเข้าไปเรียนรู้ห้องไหนเราก็เข้าไปเนี่ยค่ะ การทำข้าวผัดเราก็จะพิมพ์ต่อได้เลยนะคะ เนี่ยสมมติคุณเล็กจะพิมพ์ต่อนะฮะ จะจะกินจะทานข้าวผัดต้องไปทานที่ไหน ไปซื้อที่ไหน มีอีกนิดเดียวฮะก็อยากให้นักศึกษาได้เอาไปเล่นน่ะ คุณสามารถ <laughs> สามารถซื้อข้าวผัด ที่ร้านอาหาร ชนิดต่างๆเห็นไหมคะเขาเขาจะสอนเราอ่ะเขาจะบอกเราหรือตลาด เห็นไหมคะพอคุณเล็กเล่นมาละคุณเล็กก็ แกล้งเขียนไปว่าจะไปเที่ยวเชียงใหม่จะไปเที่ยวอเมริกาต้องเตรียมตัวอย่างไรโอ้โหแบบเขาบอกมาหมดเลยฮะ ก็ประมาณนี้ฮะจบละเห็นไหมฮะ วันนี้นักศึกษาได้ของเล่นใหม่นะพยายามสัปดาห์สุดท้ายก็พยายามหาสิ่งใหม่ๆมาให้นะคะเดี๋ยวการบ้านเดี๋ยวการบ้านก็จะเริ่มขึ้นให้ <laughs> นะคะ โอเคจบแล้วค่ะ มีคำถามใครสงสงสัยบ้าง อาจจะเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่น่าสนใจสำหรับบางคนเนาะแต่ มันก็อย่างน้อยนักศึกษาต้องพูดกับคนอื่นรู้เรื่องนะคะคำว่าพูดกับคนอื่นรู้เรื่องเพราะเรื่องนี้กำลังมาในกระแส ในในยุคนี้นะคะกำลังมาแรงในเรื่องของการใช้ นะฮะ ใช้ ChatGPT นะคะ